สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wealthy Rich Channel นะคะ คลิปนี้เล็กจะมาแชร์และแบ่งปันวิธีการเพาะพวงครามหรือช่อม่วงนะ หลายๆคนเล็กเชื่อว่าต้องชอบมากและจะมาบอกนะคะว่าเพาะอย่างไรนะคะให้ติดวันนี้มีวิธีการทำมาบอกนะ ไปดูกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wealthy Rich Channel นะคะ คลิปนี้เล็กจะพามาดูวิธีการเพาะเมล็ดช่อม่วงหรือว่าพวงครามออสเตรเลียนะคะ เป็นดอกสีม่วงๆสวยมากเลยนะคะ สามารถปลูกเป็นซุ้มได้เนาะ อันนี้คือดอกที่แก่แล้วนะ เล็กเก็บมาดูให้เป็นตัวอย่างนะคะ ในระหว่างนี้คือฤดูฝน ในช่วงระหว่างห้วงเวลานี้คือฤดูฝน คือมันจะฝ่อนะคะ อันนี้ก็คงฝ่อไปแล้ว เก็บมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะ พอเราเก็บดอกแห้งมาแบบนี้นะคะ ดอกแก่เนี่ย ให้เรามาแกะนะ นี่จะเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าเพาะแล้วสำเร็จแล้วนะคะ เล่าวิธีการเพาะให้ฟังก็คือแกะเมล็ดออกนะ มันจะมีเม็ดดำๆอยู่ข้างใน อันนี้ก็คือฝ่อเรียบร้อยนะคะ ให้ดูเป็นตัวอย่าง เล็บดำขออภัยนะคะ พอดีเพิ่งจับดินมาเนี่ยค่ะ มันจะมีเม็ดเล็กๆแบบนี้นะ ให้เอามาเพาะในกล่องปิดแบบนี้นะ เพาะแบบปิดนะคะ ใช้กระดาษทิชชู่ ฉีดน้ำใส่ให้ชุ่มนะคะ เนี่ยจะเป็นแบบนี้ ฉีดน้ำใส่ให้ชุ่มแล้วก็พับกระดาษทิชชู่ก็ได้หรือไม่พับก็ได้นะคะ ฉีดน้ำใส่ให้ชุ่มแล้วก็ปิดเนี่ยกล่องพลาสติกไว้นะคะ ใช้ยางมัดเนาะ ให้อบอยู่ในนี้นะคะ ผ่านไปประมาณ 10 กว่าวัน ประมาณ 14 วัน 2 สัปดาห์ได้นะ มันจะเริ่มมีรากออกมานะคะ พอมีรากเราก็ย้ายลงกระถางเล็กๆได้เลยนะ เพราะในช่วงหน้าฝนคือเล็กได้มา 7 ต้นนะคะ ปกติเต็มหมดเลยนะ ก็คือมันฝ่อนะคะ มันฝ่อมันค่อนข้างยาก เดี๋ยวเรามาดูต้นกล้าที่ได้แล้ว นี่คือใบนะคะ ของพวงคราม เนี่ยค่ะ นี่มี 2 ใบแล้วมีแตกยอดใหม่ออกมาเป็น 4 ใบแล้วนะคะ ใบเลี้ยงใบจริงออกมาแล้ว เนี่ยค่ะ วันนี้เล็กจะมาย้ายลง นี่ ได้มาทั้งหมด 7 8 ประมาณ 9 นะคะ ตรงนี้ นี่เห็นไหมคะ เม็ดดำๆ ข้างล่างเป็นรากนะคะ รากสมบูรณ์นะ รากใหญ่พอสมควรนะคะ นี่ เอามาลงดินไว้เนาะ ต้องรอดูว่าจะฟื้นไหมนะ ต้นนี้นะคะ นี่ เนี่ยค่ะ อันนี้ยังอ่อนๆอยู่ น่ารักมากเลย เล็กชอบดอกสีม่วงมากนะคะ อันนี้ก็มี 4 ใบละ ใบจริงออกแล้วนะคะ แล้ววันนี้จะมาย้าย เนี่ยค่ะ ลักษณะของใบ จะเป็นสักๆนะคะ จับดูดอกสวย โอเค วันนี้เล็กจะมาย้ายนะคะ ใส่ในดิน เอาดินใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วดินก็ชุ่มมากนะคะ ผสมแกลบ เนี่ยค่ะ นี่ จะย้ายต้นนี้ เพราะว่ามาสังเกตดูเรื่อยๆ คือรากออกแล้วนะคะ รากเริ่มที่จะงอกลงด้านล่างแล้ว จริงๆ ตรงนี้เล็กเพาะไว้ 2 เม็ดนะ เม็ดนี้ฝ่อไปเรียบร้อยนะคะ นี่ เดี๋ยวจะพยายามย้ายนะคะ ไม่แน่นมากนะคะ เพราะว่าเล็กไม่ได้แบบ โอ้ เห็นไหม เนี่ยค่ะ ราก ต้องระวังที่สุด กว่าจะเพาะได้ ไม่ใช่ง่ายๆนะคะท่านผู้ชม อ่ะ ค่อยๆดึง มาตรงนี้จริงๆด้วย รากจะเป็นยาวๆนะคะ รากแก้ว ใช่จริงๆด้วยเนี่ยค่ะ อ่ะ ให้ดูระบบราก นี่ เป็นอย่างนี้นะคะ รากฝอยไม่เยอะเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะล้วงลงขดๆหน่อย แต่ว่าเบามือที่สุดนะคะ โอเค คล้ายๆใบหมี่เลย ก่อนหน้านี้เล็กก็เพิ่งชำใบหมี่ไปนะคะ ย้ายต้นกล้า นี่ไง เบามือที่สุด เนี่ยค่ะ แต่ว่าใบจริงยังไม่ออกนะ พอดีรากมันทะลุออกมานะคะ ก็เลยจะย้ายมาที่อีกต้นหนึ่งดีกว่าเนาะ ต้นนี้ดีกว่าเนาะ เอียงๆ เนี่ยค่ะ แค่เจ็ดต้นที่ได้ ต้นกล้าที่ได้นี่ก็เยอะแล้วนะคะท่านผู้ชม คือถ้าเราเลี้ยงดีๆอ่ะ โตไวแล้วก็จะให้ดอกตลอดนะคะ ขดอยู่ในนี้เนาะ ราก ตีตีตี โอเค เนี่ยค่ะ ไม่กระจายเนาะ จะออกมาอย่างเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวเอามากลางๆหน่อย ชอบมากเลยนะคะ กับการที่มาเพาะต้นกล้าเนาะ เป็นความชอบมาก แล้วก็มีความสุขมากที่เห็นต้นกล้าของเรานะคะ เจริญเติบโต ใบเงาสวยเชียว เนี่ยค่ะ คือพวงครามอ่ะชอบแดดนะ ชอบแดดจัด แต่ว่าต้องรดน้ำนะคะ รดน้ำให้ชุ่มแต่ห้ามแฉะ แล้วก็ให้ปุ๋ย ปุ๋ยคอกก็ได้ค่ะ ปุ๋ยหมักต่างๆที่เราทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบเนี้ย จุลินทรีย์จาวปลวก ถ้าไม่มีก็ใส่ปุ๋ยคอกธรรมดานะคะ พวกมูลไก่ ขี้วัว ขี้หมูอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าพวกเศษใบไม้ที่เราหมักนะคะ ออกดอกเยอะมาก ดกมากเนาะ เล็กเคยถ่ายคลิปไปแล้ว อันนี้ก็คือเป็นลูกของเขานะคะ ที่เป็นดอกออกมา เก็บไม่ทันนะท่านผู้ชมจริงๆมีเยอะนะคะ เก็บไม่ทันได้แค่นี้ เดี๋ยวถ้าคราวหน้าเดี๋ยวเล็กจะมาทำให้ดูแบบเต็มรูปแบบตั้งแต่แรกเลย นี่คือต้นกล้านะคะ นี่ก็จะย้ายแล้ว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวรากก็จะทะลุลงข้างล่าง เป็นกระถางของแคคตัสนะคะ นี่น่ารักมากเลย โอเค ก็มาถ่ายให้เป็นไกด์ไลน์นะคะ สำหรับคนที่ชอบพวงครามเจ้าช่อม่วงเนาะ นี่ค่ะ มาถ่ายให้ดูวิธีการเพาะจากเมล็ดนะคะ จากดอกแก่ๆทำได้จริงเนาะ เนี่ยค่ะ มันจะทำให้มีรากแก้วนะ แล้วก็วิธีการปักชำเดี๋ยวเล็กยังไม่เคยลองนะคะ เดี๋ยวจะลองดู หาอุปกรณ์ให้ครบก่อนนะคะกำลังตื่นเต้นกับการเพาะเมล็ดอยู่ ได้มาที่งอกก็7ต้นนะคะ นี่จะให้เลื้อยขึ้นซุ้มนะคะ สวยมาก โอเค ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะคะ ทุกคนขอบคุณทุกการรับชมเนาะเดี๋ยวเล็กไปย้ายต้นกล้าต่ออย่าลืมไปทำนะคะ ถ้าใครทำแล้วได้ผลยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะ ขอบคุณนะคะที่รับชมสวัสดีค่ะ